สวัสดีครับนะ เราอยู่ในช่อง พันเหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เราอยู่ในเกมตัววงกลมกันนะครับนะ ไป เข้ากัน ในหน้า ไม่มีอะไรน่าเล่นสงครามดีกว่า นี่แหละแมปที่เราต้องการ อันนี้เป็นแมปใหม่ครับนะ นี่คือห้องใต้ดินนะครับนะ มันจะชอบมีคนมาซ่อนตลอดเลยครับนะ มา จุ๊บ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 
เออ
ตกใจหมดตกใจหมดเมื่อกี้ โอเค
อยากจะพูดใช่ไหม
ใครรู้เกมภาษาอังกฤษนี่อย่าลืมคอมเมนต์มาครับนะ โอเค เอาใช่
เออไปผมไม่ถูกใจ ไปผมรอแล้ว
ใช่ โอ้แมปกว้างมากเลยนะครับ
เออดีมันก็ มีความมั่นใจ
ดูเดี๋ยว สามารถเอาเครื่องบินพวกนี้มาบินเล่นได้ครับนะ มา ไปหลบที่ ปล่องไฟก่อนนะครับนะ อ่ะ นั่นไงเจอแล้ว ทุกคนออกกันหมดเลยเหรอ ผมขอเพียงเท่านี้นะครับนะบาย